ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ausanee Udkamtiang ค่ะ อายุ 15 ปี ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ รู้สึกพอใจอยู่ค่ะกับวันนี้ค่ะ กับเกมการเล่นวันนี้รู้สึกโอเคเลยค่ะ ถ้าเป็น approach ระยะสั้นหนูรู้สึกว่าวันนี้แม่นค่ะ แม่นในการ approach แล้วก็ในช็อตเซฟหลายๆช็อตก็สามารถเซฟได้ค่ะ หลุมเสียที่หลุม 17 ค่ะ พาร์ 3 3 พัตค่ะ ปืนลั่นค่ะ พัตเลยไปไกลแล้วเก็บไม่ได้ ก็ตอนนั้นอยากจะ up score ตัวเองให้ ลึกๆขึ้นค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ เก่งเกินไปค่ะ แล้วก็ทำให้มือลั่นไปเลยค่ะ ระวางแผนให้เหรียญพิเศษหนูก็จะ save ค่ะ จะ save จะเอาพาร์ไว้ก่อนค่ะ อย่าหวังมากค่ะ ก็ 80% ค่ะ ความหวังนะคะ จะกลับไปซ้อมลูกสั้นสักหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็มีเสียลูกสั้นด้วยค่ะ หนูรู้สึกชอบแมตช์นี้ค่ะ เพราะว่าเป็นแมตช์ที่รวมนักกีฬาหลาย ๆ คนค่ะ เข้ามาเล่นด้วยกันทำให้หนูเนี่ยได้เข้าไปเล่นแล้วก็ไปพัฒนาฝีมือกับพวกรุ่นพี่หรือรุ่นน้องค่ะ ที่เขามีฝีมือดีๆ ค่ะในระดับต้นๆค่ะ ได้มาแข่งกันค่ะ เป็นแมตช์ที่สร้างโอกาสให้กับตัวหนูด้วยค่ะสำหรับคนที่อยากไปเรียนต่างประเทศค่ะ ไปเรียนเมืองนอกก็ มีโอกาสที่ดีเลยค่ะสำหรับแมตช์นี้ ก็ตามเชียร์หนูด้วยนะคะ คอยให้กำลังใจหนูแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่คอยให้กำลังใจคอย support มาตลอดค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ